ครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินไปรับประทานอาหารกันนะครับ
พูดจริง
ไปกินข้าว แถวโรงแรมนะครับ เรามีร้านประจำอยู่พอดี
ทุกอย่างเก็บหมดอะยกเว้นกางเกง
ครั้งแล้วพวกผมมากันรอบนึงแล้ว
เสื้อยังเก็บ
แล้วก็อร่อยดีฮะ ก็เลยเดี๋ยว จะเดินไปกินกัน
มือแรกที่ Xiamen
มื้อแรกที่ Xiamen เลยฮะพี่ต้อมบอก หลังจากที่เรา บินมาที่นี่ฮะ แล้วก็บินครับ บินเพิ่มเวลาฮะ แล้วก็เสียเวลาไปแล้วจากเมืองไทย1 ชั่วโมงนะ แล้วเราก็ ต้องมารอรถอีก1 ชั่วโมง เหมือนกับเราเสียไป2 ชั่วโมง มานี่ก็ดึกแล้วฮะ ตอนนี้กี่องศาครับเนี่ย
เฮ้ยทีมเช็คอีกี่องศา
ผมว่าอากาศเย็นเลย
เออ
สบายสบาย
น้อยกว่านั้นอ่ะเออผมมีเสื้อกันหนาวแค่ตัวเดียวผมเลยเอาไว้ใส่กับทำงาน
18 องศา
ตอนเนี้ยนะ
โอ้โห ก็จะมีร้านขายของชำซูเปอร์มาร์เก็ตฮะ ราคาก็จะบ้านๆหน่อย ไม่แพงมากเท่าไหร่ นี่ฮะเราเพิ่งผ่านร้านขายของชำมา โอ้โห
รถรีเทิร์น
นี่ครับ เขาก็ตกแต่งกันเป็นต้อนรับ Chinese New Year เลย
เออ
ระวังนะดูรถดูขวาก่อนนะไม่ใช่ดูไหนวะดูขวาก่อน
กูดูแต่ซ้ายเออ
ต้องดูขวาก่อนแล้วก็ดูซ้าย
เราจะพาไปกินข้าวกันฮะ ตอนนี้ฮะ เราเดินมาถึงแล้วฮะ ครับ ก็เราสั่งอาหารก็เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ผมสั่งข้าวผัดนะฮะ แล้วก็สั่งเกี๊ยว ก็อร่อยอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับ ส่วนจุดเริ่มต้นนะที่ผมเจอร้านเนี่ยคือผมเดิน survey ครับ แล้วผมก็ ดูทุกร้านเลย แม่งหารูปยากมากครับ ผมเจอร้านนี้ที่แม่งมีรูปอยู่ร้านเดียว ผมก็เลยเข้ามาแล้วผมว่าจิ้มจิ้มเอาฮะ ตอนแรกภาษาจีนผมแม่งโคตรไม่ได้นะ ตอนนี้ได้นิดหน่อยฮะ คุยได้นิดนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อย ก็เลยโอเคขึ้นนะ นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วฮะ ข้าวผัด ของผมเอง แล้วก็อันนั้นจะเป็นเกี๊ยวครับ
รสชาติเป็นไงกลาง
อร่อยพี่ เกี๊ยว
เอาก่อนนะ
ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
เหมือนกันนะ
โอเค ก็ครับ
พิมพ์ด้วยเอาพิมพ์แอปอยู่ในยูทูบด้วยเนี่ย
มองไปยัง
ก็มีนะ
เอายัง
พิมพ์ด้วย
ตักเกอร์
พิมพ์ไง
ตักเกอร์
พิมพ์ด้วย
เอ้ยตักเกอร์ เอ้ย ไม่ตัง
ขอบคุณมาก
ไม่ตัง
เอาดีครับ
เราก็เดินย่อยไปครับ เดินกลับไปโรงแรม แต่เดี๋ยวจะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตครับเพราะเมื่อกี้กินกับข้าวคอแห้งมากเลย น่าจะหาเครื่องดื่มครับ แต่ที่นี่ก็น้ำถูกสุดแค่1 หยวนลองมาก็เบียร์แล้วฮะ จะกินน้ำหรือจะกินเบียร์ก็เลือกเอาครับผม ก็เดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันฮะ เราเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาแล้วฮะ เพื่อจะมาหาเครื่องดื่ม โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยครับ ได้เบียร์จีนมากินนะ ราคา 4 หยวน ก็ประมาณเกือบเกือบ 20 บาท ราคาเบียร์จีนอยู่ประมาณนี้ฮะ 3.5 3 หยวน 4 หยวน ก็อยู่ประมาณนะครับ ถูกครับ ประมาณน้ำเปล่าเลย ราคาก็พอๆกับเป๊ปซี่หรือน้ำหวานบ้านเราครับ ไปฮะ เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันฮะ ครับผมและแล้วครับเราก็เดินทางกลับมาถึงห้องพักของเรานะครับ โรงแรม The Teacher Hotel ก็ อิ่มครับ แล้วก็ มึนๆนิดนึง หลังจากกินเบียร์ไป ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเราก็จะ ไปกินอาหารโรงแรมนะครับ แล้วก็เราจะเข้าโรงงานเลย ก็วันนี้ผมคงต้องพักผ่อนแล้วฮะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวของโรงแรมกัน โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารของโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันว่ามีอะไรกินบ้าง นี่ฮะ มีหมั่นโถ ไข่ต้มฮะ อันนี้มันคืออะไรผมก็ไม่รู้อะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผักครับ อันนี้มันเป็นเหมือนสาหร่าย นี่เป็นแตงกวาแน่นอน อันนี้อร่อยครับ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศผัดไข่ อันนี้ก็เหมือนผัดกวางตุ้งนะ ก็อร่อยดี อ๋อ อันนี้ไม่เคยกินนะ น่าจะเป็นหัวไชเท้า แล้วก็ ข้าวโพดกับมัน ต้ม ส่วนอาหารเมนูหลักของเราก็คือ อ้าว ไม่ใช่มาม่าฮะ เป็น เส้นหมี่ละ นี่ครับ เราจะกินอาหารเช้ากันนะครับ ก็มีประมาณนี้ฮะ ข้าวต้มมั้งฮะ น่าจะเป็นข้าวต้มครับ ข้าวต้ม แล้วก็มี เหมือนกับขนมปังอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เครื่องดื่ม นมชา แล้วก็เนี่ยฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ตักอาหารมาได้ละ เดี๋ยวดูของผมฮะ นี่ฮะ
7 โมงอะเหรอ
ทำเหมือนข้าวราดแกง นั่นก็คือมีบะหมี่เป็นตัวหลักครับ แล้วก็เอาซอสมะเขือเทศไข่ราด บวกผัก กวางตุ้ง แล้วก็ หัวไชเท้าอยู่ในจานเดียวกันเลย
อ๋อนี่เหรอโรงเรียน
ใช่
ใช่
เออโอเค
เพราะส่วนใหญ่เราจะอาหารแม่งโคตรมัน มันเป็นหลักนะครับ มันกับผักหาเนื้อหมูน้อยมาก จืดด้วย
กินไปละ
สาหร่ายทะเลเซลล์เดียว พอกินได้ฮะ ครับ เราก็ เหมือนกับกินรวมญาตินะฮะ มีทั้ง R&D จากเซี่ยงไฮ้โปรเจกต์จากสิงคโปร์มารวมตัวกันนะฮะ ก็ เป็น งานใหญ่ฮะของโรงงานของเราฮะ
ครอบครัวไฮทีนะ
ครอบครัวไฮทีนะฮะ ก็อันนี้เป็น mission ที่เราต้อง transfer โปรเจกต์ตัวใหม่ที่จะไปที่ ไทยแลนด์นะครับ ก็ผมกินแอปเปิลไปฮะ รอไปเรื่อยๆ ผมก็จะไปโรงงานแล้วฮะ เดี๋ยว